นายเตชิตเตชะดุลยเลิศนะครับศิษย์เก่าคณะศิลปะและการออกแบบสาขาออกแบบภายในนะครับ เอาจริงๆตอนปวชเนี่ยผมเป็นเด็กถาปัตย์มาก่อนผมจบถาปัตย์นะครับขณะนั้นตอนที่หาที่เรียนนะครับพยายามหาที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับด้านการออกแบบซึ่งณตอนนั้นมีไม่กี่ที่หนึ่งในนั้นก็คือมหาวิทยาลัยรังสิตครับพอเราได้มาแบบเรียนจริงๆแล้วก็ได้มาอยู่ตรงนี้จริงๆมันเกินความคาดหมายครับการที่เราได้เจอเพื่อนหรือสังคมในรั้วมหาลัยเนี่ยมันเกินความคาดหมายทั้งหมดเท่าที่ผมเรียนมานะครับวิชา Drawing เป็นวิชาที่เราต้องออกไปข้างนอกทุกๆสัปดาห์แล้วเราได้ไปเจอกับสถานที่ที่เราเหมือนปฏิบัติงานจริงที่อยู่ข้างหน้าฉะนั้นเป็นอะไรที่แบบเราค่อนข้างที่จะชอบและมันแปลกใหม่กับเราครับผมโชคดีที่เรียนในคณะที่เป็นคณะที่ค่อนข้างที่จะรักกันและรู้จักกันเกือบทั้งคณะครับ ปัจจุบันผมทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนี่แหละครับรับตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการนะครับสำนักงานอาคารและสิ่งแวดล้อมครับในส่วนของผมเนี่ยจะดูแลเกี่ยวกับการออกแบบหรือการรีโนเวทของอาคารหรือว่างานภายในทั้งหมดของมหาวิทยาลัยแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับพวกจัดสวนงานต้นไม้ต่างๆภายในมหาวิทยาลัยทั้งหมดผมรู้สึกได้อาจารย์เขาปลื้มใจว่าสิ่งที่เขาสอนเรามาหรือสิ่งที่เขาแบบพยายามใส่ให้เราอะไรเงี้ยมันมันเกิดผลสำเร็จสำหรับเขาอะครับนักศึกษาที่อยู่ในรุ่นผมตอนนั้นในรหัส สี่หก กับพศปัจจุบันนะครับ สองห้าหกสอง เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าสิ่งปลูกสร้างในมหาลัยหรือว่าบรรยากาศทุกอย่างเปลี่ยนเกือบทั้งหมดผมคิดว่าทุกคนรับรู้ได้ว่ามันเปลี่ยนจริงๆและเปลี่ยนไปในทางที่ดี งั้นผมขอเอ่ยถึงท่านอธิการแล้วกันครับการที่เจ้าของกิจการคนคนหนึ่งจะดูแลลูกน้องครับที่เนี่ยจะต่างจากที่อื่นเพราะที่นี่เขาไม่ได้อธิการท่านไม่ได้ดูว่าตัวเองเป็นเจ้าของกิจการครับเขาให้ตัวเองว่าเขาเป็นพ่อและดูแลลูกๆจริงๆแล้วผมอยู่ด้วยความสบายใจไม่งั้นผมไม่อยู่มาถึงสิบปีแน่ๆครับ เดิมตอนที่ผมเรียนเนี่ยมหาลัยรังสิตโซนด้านหลังเนี่ยเขายังไม่มีตึกตอนนั้นมันจะมีตลาดปอยเปตซึ่งผมเองเนี่ยทุกๆเย็นน่ะผมมาทานข้าวที่นี่ผมอยากให้น้องๆทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับได้รู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติเราเข้ามาอยู่ณที่นี้แล้วอาจจะเจออย่างที่ผมเจอครับสิ่งประทับใจที่แบบจริงๆมันเป็นสิ่งเล็กๆนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วสัมผัสได้เองจริงๆครับ สำหรับรุ่นน้องรุ่นใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาเรียนนะครับอยากจะให้น้องแบบคิดถึงตัวเองให้ดีๆว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆฉะนั้นเราต้องรู้ตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่าเราชอบสิ่งไหนจริงๆแล้วเราจะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีที่สุดครับ